สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้บวกไปสี่จุดดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด จุดครับภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับในระหว่างวันก็ค่อนข้างแคบวันนี้ครับเขียวบ้างแดงบ้างนะครับแต่ก็เขียวไม่เยอะแดงไม่เยอะสุดท้ายก็ปิดบวกไปสี่จุดครับวันนี้ก็พอจะหาหุ้นเทรดได้อยู่บ้างแต่ไม่เยอะเท่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยสถาบันวันนี้ซื้อเอ่อขายไปสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ ห้าสิบสอง ล้านนักลงทุนต่างประเทศวันนี้ซื้อบางๆนะครับ สุทธิ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านแล้วก็นักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ หกร้อยสี่สิบสอง ล้านครับ ทางด้านกราฟ SET Time Frame Day นะครับวันนี้ยังติดแนวต้านตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดนะครับซึ่งเป็น high ของเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิบ ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มามา test ตรงบริเวณตรงนี้นะครับใกล้ตรงนี้แล้วก็ ยังยังไม่สามารถผ่านได้แล้วก็ออกอาการแดงนิดๆนะครับซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นมีนัยยะในเชิงกลับตัวในตรงนี้ครับแต่ก็ ยังไม่สามารถที่จะอัดพอร์ตไปเต็มๆในจังหวะนี้ได้นะครับโดยเซตก็เดี๋ยวรอลุ้นถ้าผ่าน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า จุดได้เดี๋ยวเรามาแจ้งครับว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนนะแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่สามารถผ่านได้เดี๋ยวลุ้นต่อกันพรุ่งนี้นะครับในกรณีที่ผ่านไม่ได้แล้วย่อตัวลงมานะครับแนวรับก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนนะครับซึ่งในรอบล่าสุดนี้ก็ย่อไปเกือบถึงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นใช้กรอบนี้ในการเทรดไปก่อนนะครับ มาดูหุ้นที่เรามาเป็นการบ้านในวันนี้นะครับก็เลือกตัวที่พอจะเป็นกรณีศึกษาได้นะครับมาดูตัวแรกครับปตท.นะครับก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ไม่มีหุ้นเพราะว่าโดยลักษณะของปตท.วันหนึ่งมันแกว่งแค่ไม่กี่ช่องนะครับเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเฉยนิดนึงแต่ทรงยังเป็น uptrend อยู่นะน่าไปต่อได้ตั้งแต่ที่ทะลุบริเวณ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า มาได้เนี่ยเราก็มองว่าไปต่อเลยมองว่าทะลุแนวต้านสำคัญได้เงี้ยแรงหนุนน่าจะยังมีต่อโดยแนวต้านถัดไปเราหาไว้ให้ที่สามสิบห้าบาทแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองห้า นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมมองว่าพรุ่งนี้น่าจะไป test แถวสามสิบห้าบาทถ้วนนะครับถ้ายืนได้เดี๋ยวเราไปดูกันที่สามสิบหก จุดจบของตัว พี ที ที ยังหาไม่เจอในตอนนี้ครับยังไม่เจอจุดที่จบเทรนนะครับแล้วก็แท่งเทียนที่เป็นลักษณะของ เชิงลบโมเมนตัมเชิงลบเนี่ยก็ยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับมีเหลืองๆอยู่บ้างแต่ก็มันมันยังไม่ชัดนะครับไม่ชัดตั้งแต่ตรงเนี้ยหลังจากนั้นก็เขียวได้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับว่า พี ที ที ไม่ใช่หุ้นที่จะแกว่งกว้างมากนักในหนึ่งวันนะครับสองช่องสามช่องนี่ก็ถือว่าเป็นปกติของเขาละแต่วันนี้ออกแกว่งออกเขียวๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วมองว่าไปต่อครับ มาดูตัวถัดไปครับเดลต้า ตัวเดลต้าวันนี้แดงครับแต่แดงแค่นี้ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับการ ที่ทะลุหนึ่งเก้าหนึ่งไปได้นะเมื่อประมาณ วัน วันที่ยี่สิบสองผ่านไปได้นะแนวต้านถัดไปของตัวนี้คือสองร้อยก็ผ่านได้นะครับถัดไปอีกสองร้อยแปดก็ผ่านไปได้แต่เมื่อวานวันนี้การย่อลงมาแล้วไม่หลุดสอง สองศูนย์แปดผมว่ายังโอเคอยู่โอเคอยู่หรือถ้าใครกังวลเนี่ยอาจจะปล่อยไปบางส่วนได้นะบางส่วนปล่อยได้นะครับหรือจะไม่ปล่อยเลยก็ยังได้ครับแท่งนี้ยังไม่ได้เกิดความเสียหายแต่ถามว่าต้องซื้อไหมก็ยังไม่ซื้อนะครับเราจะไม่ซื้อแท่งแดงนี้ แล้วก็ใครที่เป็นนักลงทุนจังหวะสองอาจจะยอรอเอ่อรอรอย่อก่อนนะครับอาจจะสองร้อยอะไรเงี้ยแต่ต้องหลุดสองศูนย์แปดมาก่อนนะมันถึงจะไหลนะครับเพราะฉะนั้นตัวเดลต้ายังครับยังไม่ซื้อเพิ่มแต่ก็ยังไม่จำเป็นต้องขายก็ได้นะครับโดยแนวต้านถัดไปของตัวเดลต้าอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองนะครับอ่ะก็เป็นแนวต้านถัดไปให้เลยในกรณีที่พวกนี้มันเขียวขึ้นต่อได้นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของการรันเทนอยู่แต่มีแดงแซมอยู่บ้างนะตรงนี้ครับก็คอยเฝ้ากันไปแท่งต่อแท่ง แต่วันนี้ไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อเพิ่มนะครับไม่ใช่จังหวะซื้อของเรานะครับมาดูตัวถัดไปครับปตท.สผ.ก็ฟอร์มดีครับเป็น strong trend เหมือนกัน หุ้นที่จะพอเทรดได้เทรนในช่วงนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะเอาหุ้นมาจากด้านล่างเนี่ยหายากพอสมควรนะนะหายากพอสมควรอันนี้ก็เลยต้องเป็นเทรดกระบวนท่านี้เมื่อวานก็ตามน้ำไปได้นะตามที่เราเคยบอกนะก็แต่แต่เราไม่ได้ตามนะครับเราเทรดตัวอื่นอยู่เนี่ยตามได้แต่เมื่อวานวันนี้ก็ยังได้ยังทันอยู่วันนี้ไม่ใช่ไม่ทันนะว่าแนวต้านใหญ่จริงๆจะอยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ดตรงนี้เลยนะ นะครับอ่านั่นแนวต้านใหญ่นะครับหนึ่งสองสี่ก็ไม่น่ามีปัญหานะผ่านได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเทสหนึ่งสองเจ็ดนะครับสำหรับตัว พี ที ที อี พี มาดูตัวถัดไปครับปตท.เหมือนกันนะครับ พี ที ที จี ซี พี ที ที จี ซี ก็ทะลุได้แต่ อาจจะไม่ได้ชัดตัวเท่าตัว อี พี นะทะลุได้แบบปิ่มๆอ่ะก็ ขอให้ชัดกว่านี้สักแท่งแล้วกันนะครับนี่ก็ได้แหละมัน มันดูก้ำกึ่งไปหน่อยมันโผล่ได้มานิดเดียวเองนะเพราะว่าแนวต้านของตัวนี้จริงๆคือ ห้า อ่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับวันนี้มันปิดยี่สิบหกช่องเดียวเองนะครับแต่แต่ทรงยังโอเคอยู่นะครับแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ อ่าสองแนวนี้นะเพราะฉะนั้นตัว พี ที จี ซี ก็ยังมองว่า อาจจะไปถึงแนวต้านถัดไปได้อาจจะนะเพราะว่าวันนี้แท่งนี้วันนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ไม่ชัดเท่าตัว พี ที อี พี นะครับแต่แต่จับตามองพวกนี้ไว้ก่อนนะครับทรงการเทรดในหุ้น พี ที ที จะเป็นทรงนี้ทั้งนั้นครับ เป็นทรงที่เบรกแนวต้านบนแล้วก็ตามไปจากแนวต้านบนแล้วใช้เส้นแนวเบรกเนี้ยเป็นจุด stop loss นะครับจะเป็นทรงนี้ทั้งสามตัวนะครับเดี๋ยวมีตัวอีกตัวหนึ่ง โอ อาร์ นะครับเดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกล่าวให้ฟังนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ <coughs> บี บี แอล บี บี แอล วันนี้แท่งวันนี้โดนโดนตบลงมาหลังจากขึ้นแรงเมื่อวานนะถามว่าการตบแค่นี้ถึงขั้นเสียทรงไหมไม่ได้เสียแต่แท่งแดงแบบนี้จำเป็นต้องขายไหมผมว่าขายบางส่วนไปก่อนเพื่อที่จะมารอรอรับต่ำหรืออะไรหรือรอจังหวะที่เขาดีดใหม่นะครับโดยตัวนี้ถ้าไม่หลุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้า ไปซะก็ไม่เสียทรง การที่จะมีหุ้นถืออยู่บางส่วนนะก็ทำได้นะครับหรือคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับเดี๋ยวรอซื้อแท่งเขียวนะครับอาจจะเขียวในวันถัดไปก็ได้นะครับแล้วก็แนวต้านตอนนี้ หนึ่งหกสองจุดห้า นะครับสรุปตัว บี บี แอล แท่งนี้ยังไม่เสียทรงแต่ควรจะปล่อยออกบ้างนะครับลดความตึงเครียดบ้างเพราะว่าก็ขึ้นมาแรงในในในเมื่อวานนะครับแล้วก็คาดหวังไว้ที่ หนึ่งสอง หนึ่งหกสองจุดห้า ยังไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นงานยังไม่จบนะครับตรงนี้นะจะจะคัดหมดก็ไม่ควรนะครับแล้วก็จะถือหนักๆเลยก็วันนี้ยังไม่ควรยังไม่ควรซื้อไปหนักเพิ่มนะครับก็ให้เบาๆลงมานิดนึงแค่นั้นนะครับแต่ถ้าทะลุ หนึ่งหกสองจุดห้า ได้หนักได้เลยนะส่วนแนวต้านของตัว บี บี แอล นะครับก็หนึ่งเจ็ดสองนะตรงนี้ครับก็คือไปแตะไปแตะตรงนี้ได้ก็ปิดแก็บได้พอดีครับสรุป บี บี แอล ยังถือได้อยู่นะครับแต่ก็ถือในสัดส่วนที่ลดลงบ้างก็ดีนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอส ซี บี บ้างครับวันนี้เมื่อวานดีวันนี้รู้สึกว่าจะ ตีคืนนะครับแท่งพอๆกับเมื่อวานเลยนะครับแต่ตัว เอส ซี บี ก็ ยังยังไม่ได้เสียทรงนะครับแท่งแท่งวันนี้ถือว่าเป็นแท่งที่ โดนขายมา อ่าของเมื่อวานเนี่ยวันนี้น่าจะขายขายหมดเลยขายเต็มแท่งเหมือนกันนะครับแต่ในลักษณะของ เอส ซี บี เนี่ย ผมสังเกตอยู่ คือยังยังยังแอบหวังว่ามันจะเขียวสลับแดงแล้วความยาวของแท่งมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับก็เลยความยาวของแท่งก็เลยยังยังไม่ได้ให้นัยยะสำคัญมากในตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ต่อถ้ามันแดงต่อแล้วหลุดหนึ่งสามห้าวันนั้นใช่เลยใช่เลยควรจะต้องออกหมดวันนั้น เอส ซี บี ในวันนี้จะอยู่ในโหมดของการขายบางส่วนขายลดลดขนาดของพอร์ตนะครับอาจจะขายบางคนก็ขายแดงบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เรียกว่าปรับมาให้อยู่ในสมดุลนะครับเพราะนั้นตัว เอส ซี บี อ่ายังไม่ต้องขายหมดขายบางส่วนได้นะครับโอเคก็ยังได้ลุ้นต่อแต่ถ้าหลุดหนึ่งสามห้าหนีอย่างเดียวนะหนีอย่างเดียวนะครับเป็นที่รู้กันนะครับแนวต้านหนึ่งสี่สามนะครับอ่าแนวต้านแนวต้านใหญ่นะครับ เอส ซี บี ก็ยังรับไม่ได้วันนี้ครับแต่ว่าหาทาง ปล่อยออกบางส่วนมาดูตัวถัดไปครับ ไอ บี แอล ตัวนี้แรงดีนะ แล้วก็มาเห็นตอนมันมันก็ขึ้นมาตั้งแถวยี่สิบเอ็ดละนะยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดปลายยี่สิบเอ็ดแล้วเห็นละก็เลยมองว่ามี upside อยู่ประมาณสักห้าช่องนะณจุดนั้นอ่ะเราก็เลยรอย่อดีกว่าให้มันมี upside มากกว่าห้าช่องแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ย่อลงมารับนะก็เล็งๆไว้แถวยี่สิบ ยี่สิบกลางๆอ่ะ ยี่สิบจุดหก ยี่สิบจุดเจ็ด อะไรแถวเนี้ยไม่ก็ไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นตัว ไอ บี แอล ตรงนี้ก็คิดว่า ตอนนี้ยังตามไม่ทันแล้วก็ยังยังไม่ได้มีหุ้นนะครับแต่ตัว ไอ บี แอล เนี่ยสามารถเก็บราคาปิดไปลุ้นเบรกตรงเส้นสีสีขาวนี่นะเก็บเบาๆไปลุ้นได้นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้มันไม่ไม่สามารถยืนเหนือได้แล้วแดงขึ้นมาอย่างนี้ผมว่าย่อลงมาที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ไอ บี แอล มีโอกาสที่ไปต่อครับแข็งเหลือเกินนะครับส่วนแนวต้านก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับการที่ทะลุไปได้ก็ยังทันว่า upside เหลือเยอะครับนะแต่ถ้าทะลุไม่ได้ อันนี้แหละคุณจะติดแถว ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนะครับ ฉะนั้นตัว ไอ บี แอล ขอดูอีกแท่งแล้วกันว่าทะลุได้หรือไม่ความจริงวันนี้พยายามเข้าแล้วแต่แต่ดักไม่ติดจริงๆนะแล้วเราก็จะไม่คอขวาตามไปด้วยนะ ก็เพราะว่าเห็นว่า upside มันมันค่อนข้าง จำกัดแล้วแต่เอิญมาปิดอยู่ตรงแนวต้านพอดีก็เลยแอบลุ้นนิดนึงนะครับว่าจะผ่านได้นะครับติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนึงนะครับแพงหน่อยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับราคาปิดมาดูตัวถัดไปครับกลับ ลุ้นได้แต่เบาๆอ่ะของหุ้นหุ้นที่เป็นลักษณะของการตามน้ำในด้านบนเนี่ยนะครับแล้วต้องคัดเป็นเลยนะคนที่ตามน้ำด้านบนนะครับคัดไม่เป็นเออเออมันมือตึงๆ แดงแดงยาวด้วยลึกด้วยนะครับลงติดสูงด้วย นะครับต้องอยู่ต้องเข้าใจสถานะการเทรดของตัวเองนะว่าเราซื้อบนไปซื้อซื้อด้านบนอ่ะซื้อแพงกว่าเออซื้อแพงไปขายแพงกว่าจะต้องมีจุดคัดเสมอ นะครับจะจะแตกต่างจากคนที่ซื้อมาจากด้านล่างนะจะถือชิลได้นะครับถือสะสมได้นะครับจะแตกต่างกันนะครับมาดูตัวถัดไปครับกราฟเออตัวนี้ผมมาเห็นมาสวยเอาตอนท้ายๆตอนตลาดปิดด้วยซ้ำนะ การปิด สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ กลายเป็นปิดดีไปเลยครับ วันนี้ถ้าไม่ได้ปิด สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ผมจะไม่หยิบมาเป็นการบ้านเลยนะสมมติว่ามันปิดได้ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เงี้ยก็ไม่ต่างอะไรกับสองแท่งก่อนหน้านี้ที่เล็กๆแล้วยังทะลุไปไม่ได้นะครับวันนี้แท่งดูมีน้ำมีนวลกว่า สองสาม แท่งก่อนหน้านี้นะครับนะที่ ดูค่อนข้างก้ำกึ่งที่จะยืนได้แต่วันนี้มองว่ายืนได้แท่งนี้ครับเรียกว่าตัวนี้เป็นเป็นหุ้นที่น่าสนใจในในช่วงท้ายวันนี้แล้วก็เช้าวันพรุ่งนี้นะครับเว้นแต่ว่าเช้าวันพรุ่งนี้จะหลุดสิบเอ่อ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ลงมาเออก็ความน่าสนใจก็จะหายไปทันทีนะครับแต่ถ้าไม่หลุดผมว่าไปได้ถึงสี่สิบเก้านะครับซึ่งเป็นแนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านใหญ่ด้วยตรงนี้ครับ นะครับสี่สิบเก้าแล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ นั่นแสดงว่ากราฟ upside ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักนะครับถ้าคิดจะ run ยาวใจเย็นก่อนเลยนะครับ upside ไม่เยอะครับยังมีอีกหลายด่านที่จะต้องฝ่าฟันไปให้ได้เพราะว่าแนวต้านเยอะเหลือเกินนะครับครับเป็นขั้นเป็นขั้นไปเลยครับ กราฟจะ run ยังยังเหนื่อยอยู่ยังยังเป็นหุ้นที่ run ได้เหนื่อยนะครับเหนื่อยอยู่มาดูตัวถัดไปครับ ซี พี โอ ซี พี โอ เป็นจังหวะ rebound ครับแล้วเล่น rebound สั้นเท่านั้นด้วย run ไม่ได้ด้วยนะครับ rebound สั้นได้แค่ไหนสี่สิบห้าครับคาดหวังแค่นี้แท่งวันนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรครับยืนดี ยืนดีมาสามวันแล้วแต่เสียแต่ว่าแท่งเล็กไปหน่อยนะ นะครับแต่เล็กแต่สะสมไปสักสี่ห้าแท่งก็โอเคแล้วนะครับโอเคขอให้มัน เขียวได้เขียวได้นะครับไม่ใช่ว่าเล็กแดงเล็กเล็กเล็กนี่แต่ตอนแดงแดงยาวอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเล็กสามแท่งแดงมาเดียวหายหมดเลยอย่างเงี้ยก็อย่าให้เป็นเช่นนั้นอย่างแต่ต้องออกนะครับโดยเฉพาะถ้าแดงแล้วหลุด สี่สิบสองจุดห้า แต่ถ้าเขียวเล็กๆก็ถือไปให้ต่อครับก็ไม่ได้มีอะไรครับเหมือนทรงเดิมมาถ้าเล็กๆเงี้ย ปัจจุบันซื้อทันไหมก็ยังพอทันอยู่บ้างนะครับไม่ใช่หุ้นที่ซื้อแล้วไม่ทันเหมือนตัว ไอ บี แอล นะครับมันค่อนข้างย่ำราคาด้วยซ้ำแต่ทรงมันเป็นทรง rebound สั้นนะครับทรงแบบนี้นะมาดูตัวถัดไปครับ เอ โอ ที เอาจริงกราฟสวยนะนะครับกราฟสวย และขึ้นได้จำกัดนะครับการ ที่ เกิด low นะครับสังเกต low ในในช่วงหลังเนี่ย มันถือว่าเป็นการยก low ได้อย่างหนึ่งนะครับยก low มันสูงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองในเชิงบวกว่าเขาจะไป test ตรงแนวต้าน ห้าสิบสามจุดห้า หรือจะพยายามทะลุแนวนี้ไปได้นะครับว่าตามตำรามีการยก low เนี่ยส่วนใหญ่ ปลายมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวตามตำรานะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้คาดหวังถึงปลายสูงขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าถ้าไปได้ที่ห้าสิบสองเอ้ย ห้าสิบสามจุดห้า ได้กำไรสักบาทนึงในรอบนี้รอบ rebound สั้นเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับโดยแนวต้านใหญ่จริงอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนั้น เอ โอ ที เล่น rebound สั้นผมว่าพอได้ทั้ง เอ โอ ที ทั้งตัว ซี พี โอ ครับกราฟยังพอได้อยู่แล้วยังทันอยู่ครับตัวนี้ถ้าหลุดตรงบริเวณ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เอาขอไปครับหลุดตรงบริเวณห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาทจุดสองห้าเนี่ยใช้เส้นนี้รวบไปเลยครับ ก็คัดทิ้งนะครับแสดงว่ามันจะลงมาปิด gap นี่แหละแต่ตอนนี้การที่ลงไม่ลงมาปิด gap เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ common gap นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็น gap ตัว break away gap ไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนเนี้ย มันออกลักษณะของการแกว่งในกรอบไปก่อนนะครับยังยังคง run ไปไหนไกลยังไม่ได้จนกว่าจะมีปัจจัยหนุนเข้ามานะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ โอ อาร์ ครับอ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะครับที่ จะกล่าวถึง โอ อาร์ จะแตกต่างจากตัวปตท ต่างจาก พี ที อี พี ต่างจาก พี ที จี ซี กราฟคนละเรื่องกันเลยนะครับตัวตัวสามตัวนั้นนะกราฟไปด้านบนนะครับตามอย่างเดียวไล่ตามเนี่ยแต่ตัวนี้ มีหันกลับมารับครับหันกลับมารับรับได้ไหมไม่ได้ครับเราบอกกันหลายวันแล้วนะครับ จุดที่น่าอ่าน่าสังเกตการแต่ไม่ใช่รับทันทีนะคือประมาณสิบสามต้นๆนะ สิบสามจุดสาม แถวนี้นะครับและต้องมีแท่งเทียนสวนเขียวๆคมๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับเขียวๆคมๆอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยความยาวประมาณนี้ก็ดียิ่งยาวยิ่งแม่นแต่ไม่ต้องยาวมากเดี๋ยวตามไม่ทันเนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณ อ่าให้มันลงมาก่อนนะครับอันนี้คือว่าคาดหวังไว้นี่แดงนะครับ แต่นั้นก็มีเขียวสวนขึ้นมาเงี้ยเออมันจะสวยเลยมันจะสวยเลยครับเนี่ย อย่างเงี้ยครับแต่มันจะมาไหมอีกเรื่องนึงนะมันมันอาจจะแบบลงเหวไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ครับแต่อันนี้คือ ถ้ามันมาทรงแบบนี้เมื่อไหร่เราเราจะเอานะครับเราจะเอาไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเส้นฟ้าไหมหรือกลับกลับไปก่อนถึงแต่ถ้าทรงมาแบบนี้เอานะครับแนวต้านนะครับก็สิบหกจุดเอ้ย สิบห้าจุดหก นะครับโอเคตัว โอ อาร์ ตัวเนี้ยพยายามรอจุดกลับตัวเราเล่นช้อนล่างได้จะแตกต่างจาก พี ที ที อีกสามตัวที่กล่าวไปนะครับนั้นเป็นเล่นไล่ตามบนอย่างเดียว มาดูตัวถัดไปนะครับ คอมเซเว่นนะครับเป็นไงครับ คอมเซเว่นทรงนี้เทรดไม่ได้นะบางคนเหมือนเหมือนจะเทรดได้เหมือนจะเทรดได้ ดันไปเปิดโดดไง โดดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับโดดไปจากราคา ยี่สิบจุดหก ค่ะเปิดไปหกช่องไม่ตามเด็ดขาด ไม่ตามเด็ดขาดนะครับในส่วนตัวนะผมเกินสามช่องผมก็จะไม่เอาละสามช่องนี้ก็แล้วแต่ตัวนะสองช่องยังพอได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกินไปหกช่องแล้ว ลงมารัดอย่างนี้ผมผมเอ่อลงมาปิดแก็บนี้ผมผมมักจะไม่เอาแล้วที่สำคัญไม่สามารถยืนเหนือ ยี่สิบจุดเจ็ด ได้ด้วยนะครับในหน้าตอนนี้นะก็เลยไม่เอานะ คือ หุ้นมันมันมันโดดไปหน่อยนึงคือดีอกดีใจกันไปหน่อยนึงนะครับทำทำเวอร์กันไปหน่อยนึงถ้าราคา ค่อยๆเปิดแล้วค่อยต่อไปเงี้ยแท่งนี้เอาแน่นอนถ้ามันเขียวนะเขียวค่อยๆเปิดไปแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่ะจะสวยเลย ที่จริงแนวต้านใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม นะครับตัวนี้ไม่ได้ครับไม่เทรดนะครับสำหรับตัวคอมเซเว่นในวันนี้นะ มาดูตัวถัดไปครับ เอ่อ เอ็ม ไอ เอ็น ที เอ็ม ไอ เอ็น ที ต้องผ่านยี่สิบสี่ก่อนนะสำหรับคนที่มีหุ้นนะครับคนมีหุ้นก็ให้สังเกตอยู่ตรงยี่สิบสี่แหละไม่ผ่านก็ขายอย่างเดียวครับเห็นไหมอีกคนนึงจะขายยี่สิบสี่คนนึงจะซื้อยี่สิบสี่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่จะเป็นแนวสำคัญจริงๆนะ อยู่ที่ว่าฝั่งซื้อฝั่งขายจะชนะละแต่ถ้ามันทะลุไปได้แสดงว่าฝั่งซื้อชนะตามไปได้เลยนะครับยี่สิบสี่จุดสำคัญนะครับแล้วก็คนที่มีหุ้นลองเล็งๆดูยี่สิบสี่ไหวหรือไม่นะครับ คนไม่มีหุ้นรอผ่านก่อนแล้วกันผ่านแล้วไปได้ไกลไหมก็ไม่ไกลมากครับไม่น่าจะถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ปลายๆแล้วกันนะ ก็ เอ็ม เอ็น ที เอ่อยังยังไม่แนะนำให้เข้าไปในตอนนี้สำหรับคนที่ไม่มีนะครับนะก็ เอ็ม เอ็น ที นี่รู้สึกว่าจุดเข้าของเราจริงๆอยู่ที่วันที่สิบเก้าด้วยซ้ำแต่ถามว่าออกหมดไหมตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วนะครับหาจังหวะใหม่อยู่เผื่อคนยังไม่ได้ออกก็เลยมาบอกครับว่ายี่สิบสี่จะเป็นจุดที่ แนวต้านสำคัญมากสำหรับตัวนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ จี พี เอส ซี จี พี เอส ซี ก็น่าสนใจนะผมมองว่าน่าสนใจในลักษณะการกลับตัวก่อนที่จะกลับของตัวเนี้ยในรอบก่อนเนี่ยจะมีย่ำราคาก่อนเหมือนกันนี่เลยครับ แต่รอบที่แล้วมาย่ำที่ สามสิบห้าจุดห้า นะรอบนี้มาย่ำที่ สามสิบห้า ถ้วนนะครับแล้วก็มีโดจิมีแท่งเขียวมา น่าวัดใจ ปัญหาคือถ้ายืนเหนือ สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ได้นะหรือไปปิด สามสิบหกจุดสองห้า ได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับต้องเขียวเลยนะไม่ใช่ว่าแดงครับ ครับต้องเขียวนะครับอย่างเงี้ย จะน่าสนใจทันทีว่าแนวต้านถัดไปคือ สามสิบเก้าจุดห้า เอาเป็นว่าถ้าใครจะเข้าวันนี้เข้าแย่ๆก่อนได้แท่งเนี้ยเป็นแท่งวัดใจนะถ้าพรุ่งนี้ออกอาการยืนได้อย่างที่ผมวาดนี่ครับยืนเหนือกว่าเส้นสีฟ้านี้รวมถึงสูงกว่าแท่งเดิมและต้องเขียวด้วยอัดเพิ่มได้นะครับถ้ายืนผิดยืนพลาดนะครับยืนต่ำยืนแดงยืนหลุดมาอย่างนี้เดี๋ยวไปเจอกันแถว สามสิบสามบาทเจ็ดห้านะครับแสดงว่าไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วเข้าไปวันนี้ก็จะฟอลทันทีนะครับต้องคัดเลยนะครับ อ่ะเอาว่า จี พี เอส ซี เล็งไว้ก่อนก็น่าสนใจนะครับมาดูตัวถัดไปครับ ดับเบิลยู เอส เอ ดับเบิลยู เอส เอ จะทยอยปล่อยขายก็ได้นะครับจะลุ้นต่อยวันก็ยังได้เพราะแนวต้าน สามจุดสี่หก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเทส สามจุดสี่หก นะครับ ก็ถ้าเป็นแท่งเนี้ย ปล่อยขายบางส่วนก็โอเคนะครับแต่ถ้าใครจะขายหมดวันพรุ่งนี้คุณต้องมีเวลาเฝ้าด้วยนะครับเผื่อเขาเกิดแท่งแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่ามามาถึงจุดที่เขาขึ้นไปในรอบก่อนแล้วคือ สามจุดสี่หก เกือบถึงแล้วกันยังไม่ถึงดีครับเดี๋ยวจะถึงพรุ่งนี้นะครับสำหรับตัว ดับเบิลยู เอส เอ นะแล้วการย่อของเขาก็จะอยู่ที่ สามจุดสองสี่ นะครับใช้กรอบนี้ในการเทรดไปได้ได้เลยครับนะสำหรับนี้ก่อนเพราะฉะนั้นซื้อไหมไม่ต้องซื้อไม่ถามไม่ถามถึงเรื่องซื้อแล้วนะวันนี้ครับว่าตัว ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยจุดซื้อคือกลางแท่งเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าจะเล็งหาตัวจังหวะขายกันด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่ควรจะขายหมดมือนะแท่งแบบนี้ครับยังยังพอที่ได้ลุ้นต่อพรุ่งนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ ซี ซี อี ที ซี ซี อี ที เมื่อวานเมื่อวานเก็บเบาๆได้วันนี้ไม่ต้องเก็บเพิ่มแต่ทรงไม่เสีย ทรงยังไม่เสียนะครับแท่งสีแดงวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแท่งที่เปลี่ยนโมเมนตัมเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับเผื่อเกิดอาการแดงสลับเขียวนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด สี่จุดแปด คุณถือได้อยู่นะครับถือบางส่วนละกันเลยนะถ้าลดความความเสี่ยงลงแต่ถ้าหลุด สี่จุดแปด ต้องไม่มีหุ้นนะครับอันนั้นลุ้น rebound ไปที่ ห้าจุดสี่ห้า ก่อนละกันนะสำหรับตัว ซี อี ที ครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ห้าบาทถ้วนด้วยนะยังยังไม่ผ่านแล้วสองวันเนี่ยห้าบาทถ้วนนะครับยังไม่ผ่านแต่ก็ไม่หลุด สี่จุดแปด เหมือนกันก็เลยยังอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับสำหรับตัว ซี ซี อี ที ก็ก็ได้แต่ถือรอไปก่อนสำหรับคนที่มีครับแต่ยังยังเทรดหนักไม่ได้นะต้องบอกไปก่อนนะครับเทรดหนักไม่ได้ ประเภทใส่หมดพอร์ตเลยมันทำไม่ได้ครับอย่างนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ Stecon Stecon ยังอยู่ในช่วงการ run trend อยู่แล้วเทรนแข็งด้วย strong trend ด้วยครับตัวนี้ ความชันแทบไม่เสียเลยนะคือไปแนวนี้แหละ ในระหว่างทางมีย่อมีอะไรด้วยนะมีย่อขั้นบันไดให้เห็นด้วยนะครับเนี่ยนี่ก็ใครเรียกก็ย่อขั้นบันไดเหมือนกันแต่ก็ไปต่อได้มีโอกาสที่ไปต่อนะ แนวต้านตัวนี้ก็ แปดจุดหกห้า นะครับแล้วก็ เก้าจุดหนึ่ง นะครับสองแนวนี้น่าจะไปแตะตรงนี้ก่อนแล้วค่อยย่อนะน่าจะไปแตะ แปดจุดหกห้า ก่อนตัวนี้ไปต่อครับสำหรับตัว Stecon นะ แต่การการเทรดตัวนี้เป็นซื้อแพงขายแพงกว่าต้องบอกก่อนนะ ต้องมีจุด stop loss นะครับจุด stop loss ที่แนะนำณตอนนี้ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับใช้ swing low ของเมื่อวันที่ยี่สิบหกนะครับ นี่คือจุดนี้ครับถ้าเกิดอาการเป๋เกิดอาการเมานะครับ แดงค้อยแดงต่ำแดงตกลงมาแล้วหลุดเส้นขาวนี้ยอมเดียวนะมันโค้งกลับแล้วนะครับไม่ใช่ย่อแล้วอันนี้เรียกว่าโค้งกลับนะครับแต่ถ้าไม่หลุดเส้นขาวนี้ก็ยังเรียกว่าย่อย่อแล้วก็ไปต่อได้นะครับแต่ว่าว่าเป็นว่า Stecon ก็ยังพอที่จะตามต่อไปได้อยู่สักหน่อยนึงนะครับแต่เป็นผมผมจะรอย่อดีกว่านะครับรอย่อ นะครับผมไม่ค่อยชอบไล่ ไปด้านบนเท่าไหร่นะเท่าไหร่นักเว้นแต่วันนั้นจะไม่มีหุ้นช้อนด้านล่างนะครับถึงถึงถึงจะถึงจะเลือกที่จะไล่ไปด้านบนนะครับเพื่อขายแพงกว่า มาดูตัวถัดไปครับอมตะ ตัวอมตะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นช้อนช้อนล่างเริ่มรอบใหม่ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่แรงมาก ไม่ค่อยแรงนะครับถ้าอมตะกับตัว ดับเบิลยู เอช เอ ดับเบิลยู เอ แรงกว่านะครับแต่จังหวะนี้ได้ครับแท่งเทียนจะเล็กไปสักหน่อยนึงแต่จังหวะอย่างนี้ก็ดูดูไม่น่าอันตรายอะไรมากนะครับถ้าหลุดสิบห้าให้ยอมนะครับแนวต้าน สิบหกจุดสาม มาดูตัวถัดไปครับ ซี เค จะดีเท่า Stecon หรือไม่ อ่าถ้าพูดกันถึงความแข็งแรงของเทน Stecon แข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้สำหรับคนที่ตาม Stecon ไม่ทันแล้วอยากจะมา ช้อนล่างใน ซี เค ยังมีโอกาสให้ช้อนในจังหวะนี้อยู่นะนี่เรียกว่าจังหวะสองแล้วนะครับ เพราะว่าตัว ซี เค จังหวะแรกคือแท่งนี้นะครับรวมถึงแท่งนี้ด้วยแต่มันไม่ไปมันก็เลยย่อก่อนแล้วมันจะพยายามจะทำ high ของของ ของรอบล่าสุดเนี่ยนะครับของ swing high เนี่ยคือ สิบสามจุดสี่ ผมว่ามีโอกาสที่ไปแตะได้วันนี้ก็แย่เบาๆได้จังหวะนี้ครับจังหวะเหมือนพยายามจะโค้งไปด้านนี้ครับถ้าไปได้ไกลสุดคือ สิบสี่จุดสอง นะครับตรงนี้นะครับอ่าโอเคตัว ซี เค ผมให้มุมมองในเชิงบวกระยะสั้นนะครับโดยทางเทคนิคเท่านั้นนะไม่มี story เข้ามาเกี่ยวนะครับ อ่ะก็คนที่ไม่ Stecon ไม่ทันตัวนี้ลองดูครับ มาดูตัวถัดไปครับ เอ ยู ซี เอ่อ ซี เค ถ้าหลุด สิบสองจุดสี่ cut นะครับ เอ ยู ซี นะครับ เอ ยู ซี ต้องขาย นะครับขายได้เลยนะ ขายหมดก็ได้ขายบางส่วนก็ได้นะแต่ทรงนี้ เลือกขายหมดดีกว่านะครับได้เยอะแล้ว เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยครับ ขึ้นมากี่แท่งนะครับ หมดละผมว่าหมดหมดละถึงไปก็ไปได้ต่ออีกหน่อยหนึ่งซึ่งไม่ต่างกันมาก นะครับโอเคอยากให้ลงมาแล้วก็ย่อดีกว่านะครับฐานอยู่ที่ บาทเก้าสิบสองนะครับแล้วก็สองบาทนะครับสองมีฐานอยู่สองอันนะครับสองบาทถ้วนกับบาทเก้าสิบสอง เอ็ม ยู ซี ไม่ซื้อแล้วไม่พูดถึงซื้อแล้วเหลือแค่ว่าจะออกออกออกบางส่วนหรือออกหมดแค่นั้นนะจุดนี้ครับ มาดูตัวถัดไปครับ บี ที จี ครับ หุ้นเขาเรียกว่าหุ้นทุบแล้วทุบอีกนะครับทุบแล้วทุบอีกสัญญาณไม่ดีมาตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับแล้วก็ลงมาต่อเนื่องเมื่อวานดูเบาๆลงไปวันนี้เอาอีกแล้วครับหนักไปแต่ข้อดีของการไม่รับหุ้นแดง ไม่รับหุ้นแท่งแดงมันเป็นอย่างนี้ครับใครรับไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามเรียบร้อยรับมาวันที่ยี่สิบหกก็เรียบร้อยรับเมื่อวานก็เรียบร้อยรับวันนี้เพื่อเผื่อพรุ่งนี้เรียบร้อยครับติดติดหลายชั้นหลายชั้นหลายซ้ำหลายซ้อนยิ่งถัวยิ่งโดนด้วยเผื่อนะ มาดูแนวรับคือสิบเจ็ดรับอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ให้แนวรับตรงนี้ไว้ครับเป็นแนวรับสำคัญในด่านนี้ถ้า rebound ได้จริงแท่งเขียวต้องมานะครับแท่งเขียวมาอย่างนี้ เขียวได้อย่างนี้เข้าแค่นั้นเลยนะครับสูตรเราไม่มีอะไรมากถ้าเขียวมาได้เขียวคู่อย่างนี้เขียวสูงกว่าเดิมสักหน่อยนึงก็ดีนะครับ เข้านะครับถ้าแดงนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมันแค่นั้นครับไปดูก็ไปดูแนวรับถัดไปครับก็จะมีอยู่ที่สิบหกนะครับและก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ นะครับ บี ที จี ไม่ได้เลยตัวนี้คือ ยัง ยังไม่เจอสัญญาณการบายใดๆนะตอนนี้นะครับ สวนไม่ได้ด้วยนะครับ เผื่อสวนแล้วโดนด้วยนะมาดูตัวถัดไปครับ บี เอ เอ็ม บี เอ เอ็ม มีการ rebound สั้นนะครับวันนี้ไม่ไม่ได้เลือกเทรดเพราะว่ามันสั้นนี่แหละนะครับแนวต้าน แปดจุดสาม นะครับ upside ก็พอมีอยู่นะครับประมาณปัจจุบันนี้ประมาณแปดบาทห้าตังค์ครับก็ยังไปได้อยู่ ประมาณสัก สี่สาห้าช่องนะครับโอเคอยู่นะตรงแบบนี้ปิดดีนะปิดใช้ได้นะครับ สัญญาณดีแต่เมื่อวานแล้วครับ บี เอ เอ็ม นะครับสำหรับตัวนี้เคยทำการบ้าน วันนี้ ใครจะตามไปก็ได้นะครับผมผมไม่ได้ตามนะครับไม่ได้ตามก็ ก็เสียดายเหมือนกันนะความจริงน่าตามเหมือนกันนะวันนี้ไป ไปช้อน เอ โอ ที มานะครับชอบชอบตัวนั้นมากกว่าเฉยๆแต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับ อาจจะไซส์เล็กลงมาหน่อยแต่สัญญาณก็ดูดีใช้ได้นะครับนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นช้อนล่างได้นะครับลองเอาการบ้านไป เรียบเรียงดูว่าตัวไหนนะครับตัวไหนทรงคล้ายกันตัวไหนนะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับลองเอาไปเทียบเคียงแล้วก็ตัวอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงด้วยนะครับกราฟอาจจะคล้ายกันตรงนี้ลองเอาไอเดียไปประยุกต์ดูนะครับ สำหรับนักลงทุนในสังกัดในวันพรุ่งนี้ สิบโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเจอกันการสแกนหน้างานนะครับแล้วก็นักลงทุนที่ไม่ใช่ในสังกัดเดี๋ยวเจอกันหลังตลาดปิดแบบนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวท่านจะได้รู้ทีหลังอยู่แล้วนะครับต้องรอตลาดปิดก่อนถึงจะมีเวลาทำคลิปให้นะครับ ก็ ครบถ้วนในการบ้านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการและกดไลค์คลิปนี้ให้เรานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ